กราบสวัสดีสำหรับ ชาว AcheAge War ด้วยนะครับ คุณก็อยู่ Off DirenmaTV นะครับทีวีออนไลน์เกมนะฮะ นี่เป็น ไอ ดี ผู้เล่นใหม่นะฮะ ไอ ดี ไก่ของผมเองที่ปั้นมานานละสำหรับใครที่สนใจที่อยากจะมาลองเล่นกับผมนะครับผม อันนี้ก็มี ไอ ดี มาให้นะฮะ อันนี้ราคาเริ่มต้น สองร้อย บาท ไอ ดี นี้ราคา สองร้อย บาท ใครสนใจสามารถทักได้นะฮะ รายละเอียดมีอะไรบ้างไปดูกันนะครับ สองร้อย บาท นี่นะครับ คือชุดที่สวมใส่อยู่ตอนนี้ ถ้าผู้เล่นใหม่เลยบอกเลยว่า มีอะไรบ้าง ค่า defense หนึ่งร้อยสิบหก แต้มนะครับผม ค่า defense หนึ่งร้อยสิบหก แต้มชุดตามนี้เลยนะครับผม ค่าแม่นยำจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ นะครับผม defense หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ นะฮะ แล้วก็มีสัตว์ขี่ อ่ะ เดี๋ยวดูมีอะไรบ้าง สำหรับคลาสตัวผู้เล่นนะฮะ มีสองแดงนะครับผม แล้วก็ฟ้าเพียบเลยนะครับ ฟ้าเพียบเลย ไปดูระบบสัตว์เลี้ยงนิดนึงครับ <coughs> สัตว์เลี้ยงมีสองแดงครับผม อันนี้ราคา สองร้อย บาทนะ สองร้อย บาทนะฮะ มีตามนี้ ส่วนสัตว์ขี่จะเป็นสัตว์ขี่ทองคำนะครับผมจะเป็นมังกรหิวเลือดนะฮะ มังกรหิวเลือดตัวนี้ เวลาโจมตีไปสามารถหิวเลือดให้ผู้เล่นได้นะฮะ มีค่า defense บวกสิบ block rate เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ออ debuff resist ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม max carry ไว้ สามสิบ เซน skill ทองอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องไปปรับอะไรบ้างนะฮะ ปรับอะไรมาก ส่วน มีกาชาแถมทั้งหมด สี่สิบสอง roll นะฮะ เอาไปเปิดเอง กาชาแถม สี่สิบสอง roll กาชาฮีโร่ประมาณ สี่สิบ roll นะฮะ เปิดได้ สี่สิบ ครั้ง ครั้งละ สิบเอ็ด ตัวละครนะฮะ สามารถลุ้นได้เลยว่าคุณจะได้ตัวอะไรนะฮะ ส่วน skill ส่วน skill นะครับผม ผมทำให้เป็น skill ทองแล้วนะฮะ skill ทองสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ไปดูกันครับผม นี่ฮะ web bonus damage บวกหนึ่งร้อยหกสิบ flame bonus damage บวกหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะ ราคา สองร้อย บาทนี่หาจากไหนไม่ได้ เอาไปทำตัวเพิ่มได้นะฮะ ตอนนี้เลเวล สี่สิบแปด แล้วสำหรับตัวละครไก่ของผมที่ไม่ได้เล่นต่อ ไม่ได้ผูกอีเมล ไม่ได้ผูกอีเมลนะฮะ ย้ำไม่ได้ผูกอีเมล สามารถเอาไปเปลี่ยน password ได้เลยเล่นได้เลยนะครับผม ตอนนี้ตัวละครอยู่เซิร์ฟ เอ อาร์ สาม นะครับ ถ้าเกิดจะเล่นกับผมรอย้ายเซิร์ฟมาเล่นด้วยกันได้นะฮะ ดูค่าเฉลี่ยของตัวละครได้ ประมาณนี้นะครับพี่น้องสำหรับราคา สองร้อย บาทนะฮะ สามารถฟาร์มที่ไหนได้บ้าง <coughs> เดี๋ยวไปดูกันนิดนึง ฟาร์มที่ไหนได้ได้บ้าง ตอนนี้ด่านที่ฟาร์มได้มี Iron Road นะฮะ ด่านนี้นะฮะ ซึ่งสามารถยืนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ยืนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เดี๋ยวแป๊บนึง ด่านนี้นะครับผม อ่า เป็นด่านแรกที่ฟาร์มได้ ส่วนด่านที่สองถ้าคุณจะทำของต่อนะฮะ ก็จะเป็นด่าน อ่า เดี๋ยวลองเช็คก่อนว่า ที่ไหนได้บ้างสำหรับพี่น้อง อ่าตัวนี้ก็พอฟาร์มไหวนะฮะ ราคาสองร้อยบาท ถ้าเล่นใหม่บอกเลยว่าก็ต้องทำตัวเยอะพอสมควรแต่อันนี้แจก สองร้อยบาทสี่สิบเอ็ดโลด้วยนะฮะสี่สิบเอ็ดโล สี่สิบเอ็ดโลอย่าลืม เป็นกาชาแถมจากกิจกรรมนะครับผม ที่ผมเก็บมาตลอดนะฮะ นะครับ ไม่มีที่ไหนแล้วนะฮะสี่สิบเอ็ดโลสองร้อยบาท นะฮะมังกรทองด้วยนะครับ ปึ๊บเป็นไง พอไหวเลยครับพี่น้องนะฮะ พอไหวเลยนะฮะสำหรับยาคูณมีสามสิบหกขวดนะฮะยาคูณเหลือสามสิบหกขวดยาเร่ง อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ สิ่งที่เก็บไว้ให้เลยพวกอ่าดัน แป๊บนึงนะฮะในของมีอะไรบ้าง เหรียญกิลตอนนี้อ่าเหรียญคะแนนกิลเก็บไป สองแสน กว่าๆนิดๆนะครับผมเสื้อบวกเจ็ด นะฮะแล้วก็ดันกิจกรรมต่างๆใบไม้สีขาว ให้พี่น้องยี่สิบแปดใบเก็บไว้ให้นะฮะเอาไว้อัพในช่อง สมุด correction นะฮะ อ่า นี่ครับสี่สิบเอ็ดโร ก็ขอให้พี่น้องได้ตัวทองต่อไปนะครับผมตอนนี้ยังเป็นตัวละครสีแดงอยู่ยังไม่มีทองนะฮะแต่ว่า Defense หนึ่งร้อยสิบหก นะฮะแม่นยำ Accuracy ประมาณหกสิบแต้ม โอเคด่านนี้ถือว่าฟาร์มไหวอยู่ ช่วงนี้กิจกรรมแจกกระจายอยู่พอสมควรนะครับผมราคาเริ่มต้นราคาประมาณสองร้อยบาทถือว่าไม่น่าจะแพงเกินไปสำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังหา ไอ ดี อยู่นะครับ นะครับอ่าด่านนี้ไหวนะโอเคเดี๋ยวลองเปลี่ยนด่านนิดนึงตอนนี้คนฟาร์มไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่เพราะว่าเป็นด่านใหม่ๆผู้เล่นจะขยับตัวไปเลเวลสูงกันแล้วล่ะอันนี้ถือว่าใช้ได้ แต่ก็ยังพอมีบอทจีนอยู่บ้างนะฮะ อ่ามังกรทองนะฮะอย่าลืม แล้วก็ด่านต่อไปที่ผมแนะนำเลยเพื่อเร่งการเก็บเลเวลที่ไวขึ้นนะฮะ ไอเล็กซ์มีแดดแดงสองชิ้นนะฮะ <coughs> มาดูครับว่าไหวไหมไหวแค่ไหนฮะสำหรับด่านนี้นะครับ สำหรับ เอ อาร์ สาม นะฮะ ปุ๊บลองดู ยังยิงโดนอยู่ฮะเห็นป่ะสังเกตทุกทุกครั้ง ที่ตัวละครผมยิงจะมีฮิวให้ด้วยนะฮะ ตัวมังกรจะฮิวให้ด้วย นะครับ มันจะฮิวใส่ตัวผู้เล่นนั่นแหละฮะเดี๋ยวแป๊บนึงขอเปิดเสียงนิดนึง มันจะฮิวใส่ตัวผู้เล่นนะฮะมังกรทำให้ตายยากหน่อยนะตัวละคร <coughs> ตายยากอยู่ อืม ลองดูกันก่อนนะฮะ อืม สองร้อยบาทไม่ต้องไปสร้างตัวละครใหม่นะฮะบอกเลยสองร้อยบาทไม่ต้องไปสร้างตัวละครใหม่ เป็นไงบ้างครับพอไหวไหมครับพี่น้อง อ่าสำหรับมือใหม่นะฮะ ฟาร์มที่นี่ได้สบายไหมก็ สบายนะขนาดไม่ได้กดยานะฮะ กดแค่ยาขวดเล็กพอ อ่า โอเคครับ ก็ยังไงก็มารับชม ไอ ดี ใหม่ๆ ไอ ดี ใหม่ๆได้นะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่เดี๋ยวผมจะหา ไอ ดี มาลงให้สำหรับคนที่สนใจนะครับ แต่วันนี้ผมขอตัวลาก่อนสำหรับชาว AcheAge War นะฮะ <coughs> ก็สามารถเข้ามา ดาวน์โหลดเล่นกันได้เสมอนะครับ มังกรทองจะเป็นของใคร นะฮะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตทีนึงว่าพร้อมที่จะปิดกันหรือยัง ไอ ดี ยังอยู่ไหมนะฮะ โอเคมีฮิวเลือดด้วยนะฮะ ทุกครั้งที่ตัวละครเราจะตายนะฮะเราสามารถเอาไปฮิวเลือดได้ เอาไปหลบได้มังกรทองจะ ฮิวเลือดให้กับเจ้าของนะครับ อ่าพอมาฟาร์มด่านที่โหดขึ้นก็เลือดก็ลดเยอะหน่อย แต่ทำ defense เพิ่มอีกนิดนึงก็พอได้นะฮะราคาสองร้อยบาทนะฮะโอเค โอเคนะครับเดี๋ยวดูการฮิวเลือดของมังกรทองนิดนึงฮะสำหรับการที่คนใช้ไม่เป็นนะ ปึ๊บ ไหวอยู่ครับผม ไหวอยู่แต่ว่าก็ ทำ defense เพิ่มอีกสักร้อยยี่สิบอีกสี่แต้มนะฮะ ช่วงนี้กิจกรรมแจกกันเยอะนะฮะกิจกรรมใบไม้กิจกรรม แจกกาชานะพอเปิดกาชาได้ตัวดีก็จะเพิ่ม defense ด้วยเพิ่ม accuracy ด้วยเพิ่มค่าแม่นยำด้วยนะฮะ อ่าสำหรับเซิร์ฟ เอ อาร์ สาม นะครับ ปุ๊บเดี๋ยวแป๊บนึง เราอาจจะมาที่โหดขึ้นนะฮะ เราสามารถ <coughs> กดฮิวปุ๊บเห็นปะ เราอยู่เฉยๆ เดี๋ยวฮิวเลือดจะจัดการเองอุ้ย อันนี้เรามาอยู่กลาง map เกินไปนะฮะโอเคสำหรับใครที่สนใจสามารถทักมาได้เลยนะครับผมไม่ผูกอีเมลนะฮะเป็นอีเมลไก่นะครับที่สร้างมาราวๆประมาณสี่เดือนได้นะฮะ ตัวละครนี้สร้างประมาณสี่เดือนได้นะฮะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ แต่ว่าตัวละครสวยพอสมควรนะฮะมีมังกรทอง โอเคครับ